พบกันอีกแล้วค่ะ
พบกันอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะ Namcha ค่ะ
สวัสดีครับพีทครับ วันนี้เราจะมาทำแกงจืดสาหร่ายวากาเมะใส่หมูสับไป
ไปดู
ดู
ส่วนผสมกัน
ส่วนผสม
อันนี้คือสำหรับปรุงน้ำซุปนะคะจะมี
เกากีอาผักชีไม่ชัวหมูสับแตงกวาอ่อนสาหร่ายวากาเมะ
เพื่อนๆคะสาหร่ายนี้จะเป็นสาหร่ายแห้งก่อนนำมาใช้ต้องแช่น้ำก่อนนะคะ
แบบนี้ครับผักชีครับ
สำหรับเครื่องปรุงค่ะมีน้ำตาลเกลือค่ะ
ซีอิ๊วขาว
ซอสเห็ดหอมค่ะไป
ไป ดู
ดู
วิ
วิธี
ธี
การ
ขั้นแรกครับ
จะแบ่งหมูให้เป็นก้อนแบบนี้ค่ะหมูหมักจะมีกระเทียมสับน้ำตาลและซีอิ๊วขาวค่ะ
ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หมักทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก่อนนำมาปรุงอาหารนะครับขั้นแรกครับ
ต้มน้ำให้เดือดค่ะ
ถ้าใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต้องมีผู้ใหญ่ดูแลไปสมุนไพรนะครับ
ร่อนผักชีค่ะ
จะต้มน้ำซุปให้หวานนะครับเพราะเกากีหวาน
รอให้น้ำซุปหอม
เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าน้ำเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ ใช้ได้แล้วนะครับเราจะแล้วเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว
ใส่เกลือนิดนึงซอสเห็ดหอม
น้ำซุปได้ที่แล้วจะใส่หมูลงไปนะครับ
Ooh, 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 cats in the cream jar. Cats in the cream jar. Ooh, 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 skip to my loo, my darling.
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ
ใส่แตงกวาค่ะ
เก ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะ หอมมากเลยค่ะ
Moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Lulu, skip to my Lou.
ขอชิมน้ำซุปก่อนนะคะ
Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon.
อืมอร่อยมาก เมื่อแตงเริ่มสุกแล้ว
ใส่สาหร่ายค่ะ
To my Lou, skip to my Lou, my darling.
Off to Texas two by two. Off to Texas.
หอมมากเลย
สาหร่ายไม่ควรต้มนานเดี๋ยวเละค่ะ
ให้ใส่ผักชีนะคะ
Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my
สุกแล้วค่ะ ไปชิมกันเลย ทานข้าวกันนะคะ
My partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true.
หมดแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมไปทำตามนะคะ
อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ช่อง
น้ำชาแอนพีทอใจคุณ
น้ำชาเอ็นพีเทอตะโก ด้วยนะ
นะคะ
ครับ วันนี้พี
วันนี้น้ำชา
ลาไป
ไปก่อนนะคะ
ก่อนนะคะ
และ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊าย